เราอยากจะโดน external market มา disrupt เรา หรือเราอยากจะ disrupt ตัวเอง หรือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง perception จากภายนอกอะครับของ Makro คนมองว่าเราคลาสสิกมากนะครับ คนไทยภาษาไทยก็อาจจะเป็นคำว่าโบราณ <laughs> ผมคิดว่า mission ตัวใหญ่สำหรับทั้ง Lotus และ Makro ในระยะเวลานี้นะครับว่าจะทำยังไงให้ร้าน modern ขึ้น ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ขึ้นนะครับ คือผมคิดว่าการจัดซื้อสมัยก่อนนะครับ จัดซื้อก็คือซื้อขายสมัยนั้นนะครับ เราไม่ได้คิดถึงว่าแล้วเราจะพัฒนาสินค้ายังไง คือผมก็ชอบบอกทีมว่าเราไม่ใช่จัดซื้อแล้วนะครับ เราเป็นทีมพัฒนาสินค้า เราต้องคิดแล้วว่าลูกค้าต้องการอะไร มีเทรนด์อะไรใหม่ ๆ ผมก็อยู่กับ Makro หรือ CP Axtra มาประมาณ 9 ปีแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนที่เริ่มต้นก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า Makro คือเป็น DNA ค้าส่งมานานนะครับ แล้วก็หลักๆก็เป็น B2B ถูกต้องไหมครับ ยอดขาย 70% ก็เป็นลูกค้า B2B เป็นหลัก การช้อปปิ้งหรือการซื้อของครับ มันมีเรื่อง excitement ที่มันขาดใน Makro เอ้ยเราเป็นธุรกิจ B2B เราก็เลยต้องเน้น functional ผู้ประกอบการไม่ต้องการอะไรหวือหวาอย่างเงี้ย แต่ว่าผมคิดว่าผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคนะครับทั้งสองกลุ่มตอนช้อปปิ้งก็ต้องมีบรรยากาศด้วย ก็เลย challenge ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผมก็คือการ transform ให้ Makro บรรยากาศของการซื้อของใน Makro สนุกไปด้วย ตัวหนึ่งที่ผมเห็นในเมืองไทยนะครับ 1. ผู้บริโภคไทยขี้เบื่อง่าย คือต้องการอะไรเร็วๆ เยอะๆ ใหม่ๆ ตลอดนะครับ ผมเพิ่งเจอบริษัทใหญ่ๆ เจ้าหนึ่งที่ทำเป็น chain ร้านอาหารอย่างเงี้ยเขาก็บอกผมว่า โอ้โห สมัยนี้ทำโปรโมชั่นหรือทำอะไรพิเศษ สมัยก่อนเราวิ่งได้ 2 เดือน สมัยนี้เราวิ่งได้แค่ 2 อาทิตย์ ผมคิดว่า mission ตัวใหญ่สำหรับทั้ง Lotus และ Makro ในระยะเวลานี้นะครับว่าจะทำยังไงให้ร้าน modern ขึ้น ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ขึ้นนะครับผมก็ต้องคิดเป็น product innovation แล้วต้องคิดว่าสินค้านี้มันสนุกไหม คนรุ่นใหม่อยากจะซื้อไหมอย่างเงี้ยผมให้ example ก็คือแบบเรามีการหมุนเวียนสินค้าบางทีแบบเอาสินค้าเข้ามาแค่ 1 เดือน หมดแล้วหมดเลย แล้วก็หมุนเวียนสินค้าใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยนะมันทำให้ลูกค้าต้องรู้สึกว่าควรที่จะไปเยี่ยมร้าน เพราะว่ามันต้องมีอะไรใหม่ๆ มาเห็นมาดูอย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวก items ที่ทำให้มันเป็นมี impulse อะครับอย่างเช่นเราเริ่มทำ soft serve เมจิอย่างเงี้ย8บาทอย่างเงี้ยไอติม 8 บาท ทุก 2 เดือนก็จะมีการหมุนเวียนรสชาติด้วยสตรอเบอรี่เดี๋ยวก็เมลอนอย่างเงี้ยตอนนี้เรามีตัวไก่ย่างหรือ rotisserie chicken นะครับแล้วก็เราก็จะมีการหมุนเวียนไก่ย่างที่เป็นรสชาติพิเศษทุก 2 เดือนเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าควรที่จะมาร้าน อีกตัวหนึ่งที่เราเริ่มทำเยอะขึ้นก็จะมีแบบพวกคอนเทนต์เช่นดิสนีย์หรืออะไรต่างๆ มาใส่บนผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยสมัยก่อนเราทำน้อยมาก แต่ว่าตอนนี้เรื่องคอนเทนต์เราก็ทำเยอะขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราพยายามจะแก้ไข แล้วก็จะเห็นว่านอกจากการทำ initiative พวกนี้เราก็มีการปรับปรุงร้าน renovate ร้านทั้ง Makro และ Lotus ฝั่ง Lotus ก็จะมีการพัฒนาทั้งร้าน แล้วก็พัฒนาทั้ง mall นะครับแล้วก็ฝั่ง Makro เราก็เสริมตัวไหนที่ไม่มี mall เราก็เอา Lotus Mall มาเสริม เรื่องพวกนี้มันเป็นการทำให้ สาขาของเราเปลี่ยนเป็น community center อย่างเงี้ยก็คือดึงลูกค้ามา พฤติกรรมของลูกค้ามันเปลี่ยนถูกต้องไหมครับ เราอยากจะโดน external market มา disrupt เรา หรือเราอยากจะ disrupt ตัวเอง หรือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง perception จากภายนอกอะครับของ Makro คนมองว่าเราคลาสสิกมากนะครับ คนไทยภาษาไทยก็อาจจะเป็นคำว่าโบราณ <laughs> ผมกับทีมงานก็ไปดูอย่างเช่น จีน อย่างเช่นเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่าบางประเทศตัว e-commerce trend มันมาเร็วมาก 40-50%ของธุรกิจค้าปลีก 2 ประเทศนี้แล้ว แล้วก็ยิ่งโควิดทำให้พฤติกรรมของลูกค้ามัน shift เร็วมาก ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งผู้บริโภค end user อย่างเงี้ยจะขับเคลื่อนให้ทั้ง 2 องค์กรรับการเปลี่ยนแปลง e-commerce หรือการเปลี่ยนแปลงออนไลน์ผมว่าอันนี้มันเป็น challenge ใหญ่ มันจริงแล้วถ้าเราไม่ได้ทำตัวนี้มันไม่มี growth engine นะครับสำหรับทำธุรกิจ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือลูกค้าคนไทยอ่ะผมจำได้ว่าผมไปทำขนส่งมาแล้วก็ผมก็ส่งสินค้าให้กับร้านโชห่วย เจ้าหนึ่ง owner ก็เดินออกมาผมถามว่าเออแล้วทำไมพี่สั่งบนออนไลน์ทำไมสั่งผ่าน Makro Pro อย่างเงี้ยเขาบอกว่าลูกสาวไม่อยากจะให้ไปร้าน Makro เพราะไปแบกสินค้าแล้วมันหนักไป อายุแก่แล้วอย่างเงี้ยไม่ควรที่จะต้องไปหยิบสินค้าหนักๆ แต่ว่าก็ยังชอบไป Makro เดือนละครั้ง อันนี้คือเป็น omni channel behavior ที่ผมเห็นทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคมันมี behavior คล้ายๆ แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราผลักดันก็คือเรื่อง social commerce เพราะเราเห็นแล้วในประเทศจีน social commerce เป็นเรื่องใหญ่ก็คือขายสินค้าผ่าน TikTok ก็เลยตอนนี้จะเห็นว่าตัว Lotus ก็จะมีช็อปบน TikTok Shop นะครับ แล้วก็ Makro Pro เราก็มีจับมือกับ Byte Plus ก็คือบริษัทของ TikTok นะครับ ByteDance ที่เรา integrate ตัว social commerce เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มเราเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีวาง roadmap ให้ Lotus App ต่อไปก็มีตัว integration ประเภทนี้ด้วย ก็เลยจริงๆแล้วการสร้างธุรกิจ e-commerce การสร้างทีมเซลล์ B2B อย่างเงี้ย มันก็เป็นการเปลี่ยน perception ว่า Makro ไม่ใช่ธุรกิจคลาสสิกนะครับ ผมเข้าใจว่าคนอาจจะมองจากข้างนอกว่าเฮ้ยมันเป็นธุรกิจค้าปลีกอันหนึ่งมันเป็นธุรกิจค้าส่งอันหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างที่มันแบ่งกันได้มันแชร์กันได้อย่าง IT อย่างเงี้ยตัวหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงใน 2 ปีนี้เรื่อง IT ก็คือเราเริ่มเปลี่ยนวัฒนธรรม IT จากเป็นบริษัทที่พึ่ง vendor เยอะๆเราเพิ่มสัดส่วนของวิศวกรเข้ามาในองค์กรเพื่อเราจะได้สร้างระบบเองเช่นตอนนี้ระบบของเราที่เป็น Order Management System ก็คือต่อไป Order ทั้งหมดที่ไหลเข้ามาจาก e-commerce ตัว OMS นี้เราเขียนกันเองนะครับก็คือเราใช้ Open Source มาเขียนเอง แล้ว OMS นี้ก็จะ feed data เข้าสู่ระบบที่เป็นขนส่งหรือระบบ picking ตัวระบบแต้ม ที่เราสร้างขึ้นมา Makro Pro Point อย่างเงี้ยก็เขียนกันเองเหมือนกัน แต่ว่าสมมุติว่าตอนเราบอกว่าเรา merge IT ใช่ไหมครับก็เท่ากับว่าเราก็เอา OMS เนี้ยแชร์ทั้ง Axtra เลย Order Management System ของเราที่เป็นพวก back end ของ e-commerce เราก็ใช้ทั้ง Makro และ Lotus หรือตัวระบบแต้มอย่างเงี้ยต่อไปทั้ง Pro Point Lotus Coin อย่างเงี้ยเราก็ใช้ระบบเดียวได้ อันนี้ก็เลยบอกว่ามันจะมี benefit หลายอย่างการร่วมมือหรือร่วมทีมอย่างเงี้ยครับ ตอนเรามาจากครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วเราเข้ามาอยู่ในธุรกิจนะครับผมว่า first impression ตลอดก็จะเป็นอ๋อก็มาจากครอบครัวอย่างเงี้ยสมมติว่าคนเป็น professional แล้วเข้ามาอยู่ในบริษัทคนก็ expectation ก็คือคุณเป็น professional ถูกต้องไหมครับแต่ว่า expectation ของคนที่เป็นครอบครัวเข้ามาอยู่ในบริษัทคุณเข้ามาด้วย merit หรือเปล่าคุณเข้ามาด้วยประสบการณ์หรือเปล่าแล้วการสร้างความยอมรับตัวนี้เป็น challenge ผมก็เอา challenge ตัวนี้มาเป็นตัวกดดันตัวเองด้วยครับคือ ทำยังไงให้เขายอมรับว่าผมทำงานได้มีประสิทธิภาพอย่างเงี้ย ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเริ่มต้นผลักดันเรื่อง e-commerce ครับตอนนั้นสัดส่วนยอดขายของ Makro ที่เป็นขนส่งหรือ e-commerce มันแค่ 5% ของธุรกิจนะครับแต่ว่าตอนนี้ 25% ของธุรกิจเราก็คือ e-commerce กับขนส่งในระยะ 2 ปีแล้วก็จำนวนรถขนส่งก็คือรถ delivery สำหรับ e-commerce ตอนนั้นเราเริ่มด้วยประมาณ 500 กว่าคันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ 2,900 3,000 คันแล้วก็ผมคาดหวังว่าปลายปีนี้อาจจะขึ้นไปถึง 4,000 คัน ตอนคนเห็น performance แบบนี้ออกมาแล้วมันก็เป็นการสร้างความยอมรับกับพนักงานในองค์กรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีผลนะครับถ้าเราไม่มี performance หรืออะไรมาโชว์มันก็สร้างความยอมรับยากครับ ก็เลยถ้าถามผมว่าวันนี้ผม happy ไหมก็ happy แค่วันนี้ครับทำได้อีกไหมก็ยังทำได้อีก ตอนนี้สัดส่วนของการส่งนอกร้านหรือ อีคอมเมิร์ซ 25% อย่างเงี้ย Lotus ก็ประมาณ 18% ผมคิดว่าต่อไปเราเข้าสู่ อีคอมเมิร์ซ 30% ไหม 40% ได้ไหม ผมคิดว่ายังทำได้ต่อ หรือการปรับปรุงร้านตอนนี้ผมพอใจไหม ผมก็ยังไม่พอใจ ผมคิดว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ยังต้องปรับปรุงต่ออย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเป็น culture ของเครือหรือเปล่าหรือมันเป็น culture ของท่านหรือเปล่า แต่ว่า ท่านชอบใช้คำว่าพอใจแค่วันเดียว มันเหมือนกับว่าทุกครั้งเราไปถึง milestone แล้วใช่ไหมเราก็ขับ milestone ไปต่อ แล้วก็ผลัก milestone ไปต่อคือผมคิดว่าเราต้องท้าทายตัวเองตลอดนะครับ เราต้อง challenge ตัวเองว่าเอ้ยมันยังไม่ดีพอ สมัยก่อนตอนที่ผมทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเรา มองแต่ player ในประเทศไทยเป็นคู่แข่ง เราก็เหมือนกับเราก็ตั้ง benchmark เท่านี้อย่างเงี้ย ถ้าเรา keep on moving the bar มันก็จะทำให้ท้าทายด้วย แล้วก็สนุกไปด้วย คือมันทำยังไงให้มันเป็นทั้งท้าทายแล้วสนุกอะครับครับ สมัยก่อนเราชอบบอกว่าเออปลาใหญ่กินปลาเล็กคำว่า tycoon นะครับมันมี connotation ว่ามันเป็นปลาใหญ่ใช่ไหมครับปลาใหญ่หรือบริษัทใหญ่ แต่ว่าสมัยนี้มันเป็นปลาเร็วกินทุกปลา กินทั้งปลาใหญ่กับปลาเล็ก การเป็น next tycoon ก็ต้องเป็นปลาเร็วครับ คือเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเร็วๆ เพราะว่าเราก็เริ่มเห็นแล้วว่า traditional business ที่ไม่ปรับตัวก็สูญเสียไปเลยโคดักอย่างเงี้ยไม่มีใครเคยพูดเลยว่าโคดักจริงๆ แล้วได้สิทธิบัตรคนที่หนึ่งนะเรื่องกล้องดิจิตอลแต่ว่าเขามองว่าเอ้ยถ้าเราทำธุรกิจของกล้องดิจิตอลเยอะเกินไปมันมากระทบธุรกิจฟิล์มเรา ก็เลยตอนจบหายไปเลย <laughs> ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เป็น driver ตัวหนึ่งที่จะช่วยบริษัทครอบครัวเปลี่ยนแปลงได้เยอะเหมือนกัน แล้วผมเห็นว่าบางบริษัทที่เอาคนรุ่นใหม่มา lead ทำให้จากธุรกิจดั้งเดิม เปลี่ยนเป็นธุรกิจออนไลน์ได้ หรือเป็นธุรกิจที่มีการ innovation เยอะมาก มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ผมก็เลยคิดว่า owner หรือ generation ใหม่ที่เข้ามาในธุรกิจ คุณเป็นกลุ่มหนึ่งที่ very important ที่จะขับเคลื่อนตัวนี้ด้วย คิดถึงคำว่า next tycoon ก็คือต้องคิดถึง ปลาเร็ว คือต้องปรับตัวยังไง หรือต้อง disrupt ตัวเองยังไงเร็วๆ เพราะโลกมันโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก การเป็นผู้นำไต่ขึ้นไปจาก senior manager เตไปถึง CEO ยิ่งอยู่ข้างบนสุดมันยิ่งเหงาขึ้น หา mentor ที่ดี หรือหา confidant ที่ดี หรือหาภรรยาหรือสามีที่ดี อันนี้เป็นเรื่องดี ผมได้ยินคำว่า work life balance เยอะ แต่ว่าถ้าเราเริ่มจาก work life balance ตั้งแต่เริ่มต้น ผมว่ามันไม่ใช่ ผมคิดว่าในโลกนี้มันไม่มีคำว่า free lunch นะครับ hard work กับ determination มันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้